พระธาตุจำปาองค์นี้สูงส่งสง่าและสวยงามมากครับ ประดิษฐานอยู่ภายในวัดธาตุจำปาบ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ที่วัดจำปาแห่งนี้มีเรื่องราวดีๆของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธแห่งที่พักสงฆ์ชั่วคราวบ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมรวมอยู่ด้วยครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมจำนวนมากนะครับที่อยากจะรู้จักสถานที่ต่างๆที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เคยไปพักหรือเคยไปจาริกแสวงบุญไม่ว่าจะเป็นวัดหมู่บ้านถ้ำหรือสถานที่อื่นๆซึ่งก็ตรงกับความรู้สึกของผมเช่นกันนะครับที่อยากจะหาโอกาสไปเยือนสถานที่ต่างๆที่หลวงตาบุญชื่นเคยไปมาแล้ว เพื่อนำมาเสนอสู่สายตาท่านผู้ชม วันนี้ผมจึงเดินทางมาที่วัดธาตุจำปาซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม เพื่อนำเรื่องราวดีๆของหลวงตาบุญชื่นมาฝากท่านผู้ชมครับ เมื่อผมเดินทางมาถึงวัดจำปาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณตาขินมากสดใสอายุ 77 ปีราษฎรอาวุโสประจำหมู่บ้านเสาเล้าหมู่ที่
คุณตาชื่ออะไรนะ
2แห่งนี้ครับ
คุณตาขิน
ตาขิน
มาสุใส อายุ77เสาเราหมู่ที่2
หมู่ที่2ก็บ้านเดียวกับที่หลวงตาบุญชื่น
ครับ
มาทำมาไปอยู่ที่นี่นะ
บ้าน อยู่บ้านเดียวกันกับหลวงตา
รู้จักกับหลวงตาชื่นมานานยังครับ
ซื่น หลวงตาซื่นอ่อนกว่าผม
ก่อนก็อ๋อหลวงตาชื่น72
72
ครับ
ตาขิน77
ครับ พอตาหลวงตาชื่นเนี่ยหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธก็คือบวชครั้งนี้เป็นครั้งที่2
ครั้งที่2
ครั้งแรกก็คือบวชเป็นบวชตามประเพณีของไทยทั่วๆไป
บทประเพณีธรรมดา
ประเพณี ที่หลวงตาชื่นเคยอยู่เป็นบ้านส่วนตัว
ครับ ครับ
ก็มาสร้างอยู่ในวัดนี้ครับ
ครับ
อยู่ที่ไหนพาผมไปดูนะครับ
ครับ
คุณตาขินวัย 77 ปีได้กรุณาเดินนำหน้าผมไปที่เรือนไม้เก่าหลังหนึ่งซึ่งสร้างไว้อยู่ติดกับกุฏิวัดธาตุจำปาแห่งนี้ และเล่าให้ผมฟังว่าบ้านหลังนี้เมื่อก่อนเป็นของหลวงตาบุญชื่น จากนั้นท่านก็ได้มอบให้เป็นสมบัติของวัด แล้วต่อมาไม่นานท่านก็ได้ออกบวชจนกระทั่งปัจจุบันครับ
เนี่ยเรามาบางครั้งก็นอนอยู่ที่นี่แหละ
นอนอยู่ที่นี่อ๋อถ้า
คุณ
ท่านไม่ได้อยู่ที่พักสงฆ์ก็คือมานอนอยู่ที่นี่แหละครับ
ครับ
จำวัดอยู่ที่นี่ เดินขึ้นไหวอยู่แล้วครับสูงกันเลยบันไดกี่ขั้นเนี่ย
ขึ้นได้บ่
<laughs>
ไม่มี
พอท่านบวชก็เอา บ้านของตัวเองมาสร้าง
ครับ
อยู่ในพื้นที่วัดแล้วก็ยกให้วัดเลยใช่ไหมครับ
ครับยกให้วัดเลย แล้วเสามันไม่มันเสียแล้วเราเปลี่ยนเสาใหม่ครับ
เปลี่ยนเสาใหม่
ครับ
แต่เดิมเป็นเสาไม้เหรอครับ
เอาแต่ก่อนก็เสาปูนนี่แหละแต่ว่ามัน หมดสภาพแล้ว
สร้างมากี่ปีแล้วครับ เป็นกุฏิแล้วเนาะเป็นกุฏิ
อันนี้มันก็ แต่เรายังไม่บวชเราก็หลายปีแล้ว
เอามาสร้างไว้ก่อนที่จะบวชอีกเหรอครับ
คุณตาขินเล่าให้ฟังว่า ท่านรู้จักและเลื่อมใสศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเป็นอย่างมากเช่นกัน หลวงตาบุญชื่นเป็นพระที่รักสันโดษเมื่อบวชแล้วก็จะเดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่ต่างๆอย่างเช่นถ้ำเตียงหรือไม่ก็วัดต่างๆรวมถึงที่พักสงฆ์ชั่วคราวบ้านเสาเล้าใหญ่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ แต่เดิมบ้านเสาเล้าเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มีประชากรจำนวนมาก จึงถูกแบ่งเป็น4หมู่บ้านในเวลาต่อมา ในอดีตชาวบ้านอพยพมาจากแขวงคำม่วนประเทศสปป.ลาว และส่วนใหญ่เป็นชาวเผ่าไทย้อ ส่วนวัดธาตุจำปาตั้งชื่อตามองค์พระธาตุจำปาที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดครับ สำหรับองค์พระธาตุจำปามีความสูงสง่าสวยงามมากครับ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมจัดเป็นธาตุอีสานสมัยรัตนโกสินทร์ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติแล้วครับ ลักษณะพระธาตุเป็นแบบกลุ่มฐานสูงได้รับอิทธิพลรูปแบบจากองค์พระธาตุพนมและมีรูปทรงคล้ายกับพระธาตุท่าอุเทนมากที่สุดครับ แตกต่างกันตรงที่ขนาดเล็กกว่าเท่านั้นเอง เมื่อคุณตาขินเห็นผมหันไปถ่ายภาพของอาคารศาลาการประเรียนที่อยู่อีกฟากหนึ่งไม่ไกลนัก ก็ได้บอกกับผมอีกว่าหลวงตาบุญชื่นเป็นผู้สร้างอาคารนั้นอีกเช่นกัน ท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมจะเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดธาตุจำปาผมก็จะขอเรียนว่าการเดินทางมาที่นี่สะดวกสบายครับ ในหมู่บ้านเสาเล้ามีระบบสาธารณูปโภคครบครันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทาง และที่สำคัญผู้คนในหมู่บ้านเสาเล้าแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีกันทั้งนั้นเลยครับ เรื่องราวดีๆของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมและทีมงานจะนำเรื่องราวดีๆของท่านมาเสนอสู่สายตาท่านผู้ชมอีกในครั้งต่อๆไป อย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ